เมื่อโลกเกษตรหมุนเร็วขึ้น เทคโนโลยีกลายเป็นคำตอบ แล้ววันนี้ประเทศไทยกำลังได้พบกับก้าวสำคัญของประวัติศาสตร์กับการจัดแสดงเครื่องจักรกลการเกษตรระดับนานาชาติจากประเทศจีน ภายใต้งาน CIAME 2025 ซึ่งเป็นการจัดงานนอกประเทศจีนครั้งแรก และงานนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ The Capture ของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราจะได้เห็นความร่วมมือกันครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมีการจัดงานครั้งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ ซึ่งประเทศไทยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทายเราต้องการที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ เข้ามาช่วยยกระดับภาคการเกษตรของประเทศไทย ซึ่งในช่วงปีนี้นะคะเป็นปีที่สำคัญที่หลายภาคส่วนให้ความสนใจให้ความสำคัญเข้ามาผลักดันในภาคการเกษตรของประเทศไทยอย่างเต็มที่นะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือเรื่องของเครื่องจักรกลทางการเกษตรค่ะ ต้องบอกว่างานนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของสมาคมที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะ 3 สมาคมหลักที่จีนนะคะ ก็ได้แก่ในส่วนของสมาคมผู้จัดจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งประเทศจีนนะคะ หรือว่าแคมด้านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้พูดคุยกับทางรองประธานด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสมาคมผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งประเทศจีน และที่สำคัญก็คือเรื่องของสมาคมส่งเสริมการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรแห่งประเทศจีนนะคะ ต้องบอกว่าที่จีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะเขามีkeyword อันนึงเคยได้คุยกับท่านดรดาเรศนะคะท่านบอกว่าที่จีนเนี่ยเขามีแนวคิดว่าถ้าเราเนี่ยค่ะคนเนาะไม่ใช่เป็นแรงงาน แต่เราจะต้องสร้างเครื่องจักรกลเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยค่ะสามารถไปใช้ขีดความสามารถอื่น ๆ ได้มากยิ่งขึ้น อันนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นโอกาสสำคัญนะคะ เพราะว่าการที่มาจัดงานใหญ่ครั้งนี้ที่เมืองไทยเนี่ยก็ยังได้มีความร่วมมือกับทางสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเราจะได้เห็นภาพรวมกันทั้งหมดค่ะว่าในงาน CIAME Asia 2025 ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นในงานนี้บ้าง มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ มาให้พวกเราได้เรียนรู้กัน เพราะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เป็นการจัดงาน CIAME ออกนอกประเทศจีนนะคะ แล้วก็ครั้งแรกก็มาจัดที่เมืองไทยเลย เขาเห็นอะไรเห็นศักยภาพอะไรในประเทศไทยถึงได้เลือกพื้นที่ของเรา วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งจากท่านรองประธานสมาคมนะคะ ท่านก็จะได้มาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ถึงแนวคิดในการจัดงานแล้วก็มีอะไรดีๆ มาแบ่งปันกับพวกเราบ้างค่ะ ขอต้อนรับคุณมิสเตอร์โยหลิงค่ะ
เออ 媒体朋友们，大家好。
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อให้เราได้รู้จักงาน CIAME กันมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาให้คุณโยหลิงช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าในงานของ CIAME เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิวัฒนาการแล้วก็ที่เมืองจีนเนี่ยเรามีการขับเคลื่อนกันอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณโยหลิงค่ะ
CIAME 的发展的话，应该从它的历史先谈起。我们 CIAME 办展呢，根据可查资料，最早可追溯到1980年，迄今呢已经举办了40余年，展会是每年举办一届。发展到目前的话，参展企业超过了2500余家，展览面积超过25万平米的亚洲第一大展。展会的发展经历了几个阶段。首先呢，第一阶段是1980年到2003年，这一阶段展会主要以订货贸易为主。这阶段的展会主要体现的为规模的稳步增加。其次呢，是2004年至2015年，得益于国家农机购置补贴的开展，农民的购买意愿和能力得到了极大的促进，中国农机由此步入了黄金发展期。这一阶段的展会主要表现为规模高速发展，产品品质不断提升。之后呢，进入2016年至今，中国农机市场经历了需求低迷和逐步复苏。这一时期呢，企业进一步开始内功的修炼，从产品品质提升、技术创新方面不断努力。国家也提出了农机发展的更高指导意见，要求产品不断向大型、高端、绿色、智能化方向发展。这一阶段展会主要体现为新技术、新平台、新产品、解决方案不断发布，产品的品质和科技化水平得到了快速提升。
โอ้ได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า CIAME เนี่ยมีเขาเรียกว่าวิวัฒนาการมีการสนับสนุนโดยเฉพาะในภาครัฐเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็ภายในงานนะคะที่ดิฉันมีโอกาสได้ไปเนี่ยคือมีเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้กันเยอะมากๆเขาให้ความสนใจกับเรื่องจะใช้เทคโนโลยีอะไรจะใช้เครื่องมืออะไรให้มันเหมาะสมนะคะแล้วก็ในงาน CIAME เนี่ยก็รวบรวมเอาเทคโนโลยีต้องบอกว่ามีตั้งแต่เครื่องจักรกลขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะเหมาะสมกับหลายๆธุรกิจหรือภาคการเกษตรของเขาจริงๆนะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเติบโตที่สำคัญมากๆและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเราจะได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เมืองไทยในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วด้วยนะคะต้องไปที่คำถามสำคัญเลยค่ะว่าและทางสมาคมค่ะที่แคมด้าแล้วก็ทางพันธมิตรเนี่ยเห็นศักยภาพอะไรจึงได้เลือกพื้นที่ประเทศไทยเป็นการจัด CIAME นอกประเทศจีนครั้งแรกคะ
。
选择泰国作为首次中国以外的国家举办地点的话，主要有以下三点原因吧。一是泰国地理位置比较优越，泰国位于中南半岛，是东盟的中心，地理位置呢得天独厚。它呢也拥有广袤的肥沃的平原，如湄南河平原，是稻米的丰收之地。曼谷呢作为泰国的首都，位于平原、河口和海洋的交汇处，交通便利。泰国地理的位置和丰富的自然资源，使其成为东南亚地区国家非常重要的东南亚地区非常重要的国家。同时呢，也对东南亚的农业和贸易发展方面发展有发挥的重要作用。第二呢是泰国是一个开放包容的国家，整体社会稳定，政治透明度和贸易自由度比较高，营商环境也比较开放包容，是东盟的第二大经济体。而且呢，目前中国也有一部分农业企业在泰国当地设立营销公司或办事处。因此呢，我们认为泰国具备了举办国际性农业机械展览会的良好条件。三呢是泰国与中国的农机需求相似度高，泰国的主要农作物有甘蔗、稻米、木薯、玉米等，这些呢在中国也有广泛种植。以水稻为例，泰国的湄南河平原是水稻的主产区，稻田面积占全国稻田的一半，产量占全国的4/5，有泰国谷仓之称。而中国长江中下游平原也是重要的水稻产区，水稻种植分布广泛，所以呢，在农机的需求上，泰国与中国相似度很高。所以呢，海外首次办展放到泰国是以综合了各方面原因和条件之后做出的一个决定。我们也相信这是一个正确的决定。
ต้องถือว่าเป็นโอกาสสำคัญจริงๆนะคะที่เราได้มีโอกาสจะได้เข้าร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นโอกาสสำคัญต้องบอกว่าการที่เราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะมันเกิดว่าเป็นการเรียนรู้เนาะแล้วก็บางทีเราอาจจะว่ามันจะไกลตัวเราหรือเปล่าแต่การที่เราได้ไปเห็นเข้าไปเรียนรู้ไปเตรียมความพร้อมนี่แหละค่ะคือโอกาสสำคัญแหมแต่เมื่อสักครู่เขาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะเขามองเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดภูมิศาสตร์ที่สำคัญที่เป็นใจกลางของเอเชียนะคะฉะนั้นแสดงว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราใช้โอกาสนี้เนี่ยในการจับมือสร้างพันธมิตรด้วยกันเราก็จะมีโอกาสขยับประเทศไทยเข้าไปสู่แถวหน้าของภูมิภาคนี้ได้ด้วยอันนี้คือพี่เก๋มองว่ามันเป็นจุดสำคัญที่เราจะเชื่อมต่อให้อุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจการเกษตรของเราเนี่ยเชื่อมแล้วก็ไปอยู่แถวหน้าในระดับเอเชียแล้วก็มีพันธมิตรที่มีประสบการณ์แบบนี้ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ต้องขอบคุณเซเม่เนาะที่เห็น ถึงชัยภูมิสำคัญเห็นถึงโอกาสดีๆในประเทศไทยนะคะเราเองก็น่าจะได้เข้าไปเรียนรู้จากงานดีๆอันนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าในงาน CIAME เนี่ยที่มีโอกาสได้ไปเห็นที่เมืองจีนเนี่ยมีหลายเรื่องที่น่าสนใจก็อยากรู้เลยค่ะว่าและ CIAME ที่จะมาเมืองไทยในครั้งนี้ค่ะมีนวัตกรรมเตรียมเครื่องจักรมีอะไรต่างๆจะให้เราได้เยี่ยมชมหรือเข้าไปเรียนรู้ในงานครั้งนี้กันบ้างค่ะรบกวนคุณมิสเตอร์โยค่ะ
嗯，好的，CIAME Asia 2025的话，展会主要有以下几点的创新与亮点吧。一是展会呢将会带来更有性价比的农业机械。大家都知道，中国制造产品物美价廉，在同价位下的话，让农民有更多选择，享受更优质的服务。第二点是，展会期间呢将开展贸易对接会，为中泰企业的交流提供方便。主办方也主办方将会举办几场贸易对接会，为参展企业与当地的经销商、配套企业、农场间的交流与合作提供可靠的平台。三呢是展会呢将展示更适合泰国本土的一些智能农机，比如带辅助驾驶的拖拉机等。由于中国与泰国在农业结构、地理环境和部分作物类型上的相似，所以中国的农机从适应性来说，相对欧美的农机更加适合泰国，也更有性价比。第四呢是本届展会呢将有智慧农业与智能农机的展示与交流，观众可以了解当下智能农机的发展现状、未来智慧农业的发展趋势，以及智慧农机的应用场景与带来的效益与变化。不仅在展会能看到真实的机器，了解智能化的功能，还可以通过与参展企业的交流与合作，打造适合泰国本土的农业机械的文化与供应链体系，从而在不久的将来，泰国农机产业具有能够辐射周边国家的能力。
จากประสบการณ์ที่คุณโยอยู่ในแวดวงของเรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรมายาวนานมองหรือถ้าให้วิเคราะห์ในแง่ของ โอกาสในการที่ภาคเกษตรไทยเนี่ยค่ะมีความจำเป็นหรือว่าเครื่องจักรเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยเติมเต็มให้การทำการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตก้าวหน้าขึ้นเนี่ยมันจะมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างคะอยากให้คุณอยู่ช่วยให้ความรู้กับพวกเราสักนิดนึงค่ะ
好的，CIAME Asia 2025呢，我们可以看作是中国国际农业机械展览会的一个延续。我相信呢，在未来的规模和影响也会越来越大。所以呢， CIAME Asia 2025一定会给泰国带来农机行业、农机的一个新气象。与之相伴的经销网络的建设、零部件配套、机器维修服务、农机手认证培训等等，都需要同步进行，也需要大量的本地化的专业人才。针对当地的企业和创业者呢，我相信在合作过程中，通过技术合作、产业链升级，一定会有优秀的当地企业壮大起来，发展为泰国农机行业的龙头企业，从而让泰国农机企业走向亚洲甚至国际市场。针对农民呢，农业机械的多元化不仅为农民提供了更多的选择，在适合的价格空间内拥有更多的决策权，还可以为当地创造大量的高质量就业岗位，例如技术型岗位、管理岗位、销售及售后服务岗位等等。
ค่ะในการที่จะมาจัดงานครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่คนใดคนหนึ่งในของทาง CIAME เองเนี่ยมีการร่วมมือกับทางสมาคมหลายภาคส่วนจากทั้งของทางจีนเองแล้วก็มาร่วมมือที่เมืองไทยด้วยอันนี้ถืออยากให้เล่าถึงความร่วมมือตรงนี้สักนิดนึงแล้วมันจะเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะยกระดับความร่วมมือของไทยกับทางจีนไปสู่ระดับภาคเอเชียได้ยังไงบ้างคะ
中泰合作办展呢，对亚洲农机现代化的发展，我认为具有里程碑的意义。对泰国及周边国家来说，它呢能以相对较低的成本加速农业机械化与现代化的进程，提高生产效率和竞争力，缓解劳动力压力，促进相关产业发展和就业。CIAME Asia 2025将以适合当地农业的机械为基础，推出与当地企业经销商、生产企业合作，建立本地化的农机产业链，在提高农机质量可靠性的同时，鼓励与当地企业一起建立完善高效的本地化销售服务与零配件供应网络，为泰国和周边的国家的机械化发展贡献一份力量。
CIAME 2025 ไม่ใช่แค่งานแสดงสินค้านะคะ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสและเวทีสำคัญที่ภาคการเกษตรของไทยค่ะ จะได้เข้าไปจับมือระดับภูมิภาคนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการขับเคลื่อนอนาคตเครื่องจักรกลการเกษตรของเราจริงๆค่ะ วันนี้ The Farmer ก็รู้สึกว่าโหได้เห็นครบทุกอย่างรอบด้าน ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่างาน CIAME Asia 2025 นี้ไม่ใช่แค่งานจัดแสดงสินค้า แต่มันคือเวทีและโอกาสทองของประเทศไทยค่ะ ที่พวกเรานะคะจะได้มีโอกาสไปเรียนรู้เป็นทางลัดที่จะเข้าถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จากคนที่มีประสบการณ์นะคะ และในงานนี้ก็อัดแน่นเต็มไปด้วยเรื่องราวของนิทรรศการงานแสดงสินค้า เรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่นะ ใครอยากจะเห็น AI ไป adapt ใช้กับรถแทรกเตอร์ ใครอยากจะเห็นระบบการทำงานที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ การที่จะมี เทคโนโลยีเหมาะกับภาคการเกษตรของประเทศไทยไม่ว่าใครจะทำฟาร์มแบบเรียกว่าฟาร์มปิดฟาร์มเปิดรวมถึงเรื่องของอ้อยนะคะมันสำปะหลังแล้วก็ในส่วนของข้าวต่างๆนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีนวัตกรรมดีๆนะคะให้พวกเราเกษตรกรนะคะรวมถึงผู้ประกอบการด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องภาคการเกษตรได้ไปเรียนรู้ไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ลองดูกันค่ะว่าเราจะสามารถเชื่อมโยงโอกาสนี้ได้อย่างไรเพราะว่าในงานนี้เนี่ยมีทั้งนิทรรศการนะคะแล้วก็มีเรื่องของ business matching นะคะไปพูดคุยเจรจาสร้างโอกาสทางธุรกิจสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ที่สำคัญค่ะเรามีเวทีแห่งความรู้เนาะมีงานเสวนาบนเวทีนานาชาติซึ่งตรงนี้แหละค่ะจะเป็นการเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับพวกเรานะคะก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะกับงาน CIAME 2025 พบกันนะคะเจอกับ The Farmer และทีมเกษตรสัญจรนะคะครบครันนะคะเราจะไปปักหลักอยู่ที่นั่นเพื่อไปดูนะคะว่ามีนวัตกรรมอะไรดีๆจะมาให้กับพี่น้องแล้วก็ภาคธุรกิจของเกษตรของประเทศไทยกันบ้างนะคะเจอกันในงาน CIAME 2025 ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะไปเรียนรู้ไปเติบโตแล้วก็เข้าไปศึกษาดูงานพร้อมๆกันค่ะ